นี่ครับปลาตะพากหมายหัวแหลมนะครับ ต้นกามปูต้นที่2นะครับ ใกล้ศาลาพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะครับ ครับนี่ได้ปลาไซส์แล้วนะครับนี่ มาหรือเปล่า โอ้ยสุดยอดเลยพี่ ตะพากครับ ปลาอะไร น่าจะตะพากครับ คันแรกปลากินแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะกบมาตกปลาหน้าดินนะครับ ที่หมายหัวแหลม ที่บริเวณศาลาหน้าพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะครับ ก็ เมื่อ2 วันก่อนก็มาสำรวจหมายนี้ทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ มีน้ามาตกปลาหน้าดินที่นี่นะครับ ก็กินดีมากๆเลยนะครับ เต็มกระชังเลยนะครับ ทุกคนนี่เต็มกระชัง เกือบทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้มาแต่เช้าเลย7 โมงเช้านะครับ มาจองหมาย <laughs> หัวคนแย่งนะครับ บริเวณนี้ตกสะดวกสุด นะครับ ก็ลงมาจากศาลาแล้วก็มานั่งบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ปลากินดีมากเลยนะเป็นปลาไม่ค่อยใหญ่นะครับ ในหมายนี้จะเป็นปลาไซส์ประมาณไม่เกินโล นะครับ ก็ในวันนี้ จะตกตะกร้อ2 คันนะครับ แล้วก็ร้อยพวงมาลัย1 คันนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานแล้วกันนะครับ ก็การตกปลาหลังฤดูน้ำหลากนะครับ ครั้งแรกที่หมายหัวแหลมนะครับ ว่าวันนี้น้ากบจะได้ปลาเยอะหรือไม่นะครับโปรดติดตามรับชมนะครับ คันแรกปลากินแล้วครับ อยู่ครับอยู่ ปลากระมังนะครับ อีกแล้วครับผม เอาแล้วครับอยู่ ตะเพียนครับผม ปลากินแล้ว ปลากระมัง แล้วครับ หย่อนไปนิดนึง ผลงานการตกปลาที่หมายหัวแหลมวันแรกนะครับ ที่บริเวณหน้าศาลาเจดีย์พระศรีสุริโยไทยนะครับ ก็วันนี้ไม่ค่อยหมานนะครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่นะครับ มาตกตั้งแต่7 โมงตอนนี้10 โมงแล้วนะครับปลาไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ได้3ตัวเองนะ ก็เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่ในวันถัดไปนะครับ วันนี้ปลาไม่เข้าจริง ๆนะครับ โอเคครับ เจอ ในวันถัดไปแล้วกันนะครับ โอ้ครับ นี่ได้ปลาไซส์แล้วนะครับ นี่ ปลาหรือเปล่า
ฮะ พี่เกี่ยวไหมป่ะ
โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ใจเย็นเย็นก่อนเป็นคนสิบใจเย็น เจ็บตัวรูด
เข้าไหมพี่เข้าไหม
เกี่ยวใจอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ท้ายรถ
มาแล้วนี่นี่นี่ได้อัดพอดีเลยนี่นะ
ตรงกลาง ไม่ใช่ว่าปลาพรมปลาขาว
ปลาไซโลแหละ น่าจะ2 โลประมาณ2 โลได้เดี๋ยวดูตัวก่อน มาแล้วครับมาแล้วมาถึงตลิ่งแล้วนะครับ นี่ โอ้โหระวังนะครับเนี่ย โอ้ย
ได้
ตะโกก
ปลา
ไอ้ปลาตะเพียน
อ๋อ
โอ้ไซส์ใหญ่เลยนะ
เกี่ยวเลยนะ
ดำได้ไหมครับ ดำได้ไหม ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ตะเพียนไซส์โลอ่ะ โอ้โหใหญ่จังใหญ่จังเอ้ยเดี๋ยว ตะเพียนหรือตะกะเอ้ ตะพาก เหมือนตะพากนะครับ
มาลงไปจับเลยเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยว
ผมว่าอาจจะเป็นตะพากก็ได้นะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็นทรงนี้มีแต่เอาตะเพียนอย่างเดียวเลยเราไม่รู้
อุ้มเลย
ถ้าทรงเนี้ยผมว่าตะพากสีมันทองหน่อย นี่ครับได้ปลาไซส์ใหญ่แล้วนะครับ
เดี๋ยวมันเหงือกใช่ไหม มันเหงือก
อุ้มก็ได้มั้งครับเนี่ย
ไม่นั่นแหละเขาเหงือกแหละ โอเค
มาแล้วนี่ปลาไซส์ใหญ่นะครับนี่โอ้โหมายืนคุยแป๊บเดียว
ลากเหมือน ปลาใหญ่เลย
เฮ้ ไม่ธรรมดา
ใจเย็นใจเย็นปลาหลุดเลยว่า คนอย่าเก็บ
เรื่อง
นี่นะครับหมายหัวแหลมนะครับนี่หน้าบ้าน วัชรชัยร้านอาหาร นี่ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยสุดยอดเลยพี่ ตะภาคครับ
รู้ปลาอะไร
น่าจะตะภาคครับ นี่นะครับเดี๋ยว กบจะชั่งปลาให้ดูนะครับเป็นปลาตะภาคผลงานของจ่าจ่อยนะครับ นี่นะครับใช้ ขนมปังหัวกะโหลกเกี่ยวเบ็ดเดียวนะครับ อันนี้ได้ไซส์โลน่าจะประมาณ2 โลได้เดี๋ยวจะชั่งให้ดู
โลมีแน่ๆโลขึ้นอ่ะ
ผมว่าอาจจะเกินโลครึ่งอะครับ นี่นะฮะ โอ้โห นี่ครับวัดได้ 1.870 1 โล 8 ขีดกว่าๆนะนี่
โล8 ขีด
นี่ครับปลาตะภาคหมายหัวแหลมนะครับต้นก้ามปูต้นที่2นะครับใกล้ศาลาพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะครับนี่ สุดยอดครับผมผลงานจ่าจ่อยนะครับ
รวม 2 โลโล 8 กว่า จ้า ไม่มีเลยตะหมูก็เยอะ ถ้าไม่มีแล้วปลาไปนู่นยาว